ขอให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ความกล้าหาญ และความรักต่อตนเอง คุณมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการ พลังใหม่ในตัวคุณจะนำพาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ความเข้มแข็ง และความสำเร็จ มีเวอร์ชั่นที่นำสู่จิตใต้สำนึกโดยตรง รวดเร็ว โปรแกรมจิตลึก พัฒนาการเงิน สามารถฟังได้แล้วในโปรแกรมสมาชิกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเดินทางภายในจิตใจ วันนี้เป็นวันที่เราจะได้มอบโอกาสให้กับตัวเอง ในการเยียวยาจิตใต้สำนึกด้านการเงินของเราค่ะ ในการเดินทางนี้ คุณจะได้ปลดปล่อยบาดแผลเก่าๆที่เคยกัดกินหัวใจของคุณ และเตรียมตัวเปิดรับพลังงานใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ พลังนี้เต็มไปด้วยความกล้าหาญ ความเชื่อมั่น และศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ขอให้คุณนั่งในท่าที่สบายที่สุด ปิดเปลือกตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ทางจมูก และค่อยๆ หายใจออก ทางริมฝีปาก ช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจของคุณ พาคุณ เข้าสู่ความสงบและผ่อนคลาย ปล่อยวางทุกเรื่องที่รบกวนจิตใจ ให้เวลานี้เป็นของคุณเพียงคนเดียว ตอนนี้ ตั้งเจตนาถึงการผ่อนคลาย และการตั้งสมาธิ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และรู้สึกถึงลมหายใจที่ค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในร่างกายของคุณ หายใจออกช้าๆ ปล่อยให้ความตึงเครียด ค่อยๆ สลายไป ตอนนี้ให้คุณนำความสนใจ ไปที่หัวใจของคุณ จินตนาการถึงแสงสว่างอ่อนโยนที่เปล่งแสงจากกลางอก แสงนี้เป็นแสงแห่งการเยียวยาและความสงบสุข ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า แสงนี้จะสว่างมากขึ้น และทุกครั้งที่คุณหายใจออก แสงนี้จะกระจายไปทั่วร่างกายของคุณ ให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่น และความผ่อนคลาย ที่แผ่ขยายจากหัวใจไปยังทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะ ไหล่ แขน ขา จนถึงปลายเท้า ให้ความสงบและผ่อนคลายเติมเต็ม ทุกๆส่วนของร่างกายคุณ ตอนนี้ ตั้งเจตนาถึงการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณ ให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังเดินเข้าสู่สวนแห่งความสุข ที่นี่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่งดงาม สายลมเย็นๆ และเสียงน้ำไหล คุณรู้สึกถึงความปลอดภัยและความสงบสุขอย่างลึกซึ้ง สวนแห่งนี้คือสถานที่ที่จิตใต้สำนึกของคุณเปิดกว้าง และพร้อมที่จะรับการเยียวยา ให้คุณเดินไปยังจุดที่เงียบสงบที่สุด ในสวน และนั่งลงที่นี่ ในที่นี้ คุณจะได้เผชิญกับความเจ็บปวด และบาดแผลทางการเงินที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เราจะเริ่มต้นการเยียวยาและการฟื้นฟูจากภายในใจของคุณ ในขณะที่คุณนั่งอยู่ในสถานที่อันเงียบสงบนี้ ให้คุณนำความสนใจไปยังบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณ บาดแผลที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาด ความล้มเหลว หรือความเจ็บปวดทางการเงินที่คุณเคยเผชิญ รู้สึกถึงความเจ็บปวดนี้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวหรือหนีจากมัน แต่จงยอมรับว่ามันเคยเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ จินตนาการว่าบาดแผลเหล่านี้ปรากฏขึ้นบนร่างกายของคุณ ราวกับรอยแผลที่ต้องการรับการเยียวยา ให้แสงสว่างจากหัวใจของคุณ หยดลงบนแผลเหล่านี้ เปรียบเสมือนยาที่เต็มไปด้วย ความรัก การให้อภัย และความเข้าใจ ทุกครั้งที่แสงสว่างนี้สัมผัสกับบาดแผล รอยแผลจะค่อยๆสมานตัว และกลายเป็นส่วนหนึ่งที่งดงามของตัวคุณ ให้ความเจ็บปวดจากอดีตถูกชะล้างออกไป ปล่อยให้ความเบาสบายและการปลดปล่อยเกิดขึ้นในใจของคุณ จงระลึกไว้เสมอว่า ความล้มเหลวที่ผ่านมาไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ในตอนนี้ คุณได้รับการเยียวยา และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ อย่างมั่นคงและมั่นใจ ตอนนี้ตั้งเจตนาถึงการปลดปล่อยและเติมเต็มด้วยความเชื่อใหม่ เมื่อบาดแผลได้รับการเยียวยาแล้ว ให้คุณรู้สึกถึงพื้นที่ว่างที่ถูกสร้างขึ้น ในจิตใจของคุณ พื้นที่ที่พร้อมจะรับความเชื่อใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง จินตนาการถึงคำพูดหรือความเชื่อใหม่ ที่คุณต้องการปลูกฝัง เช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่งและความสุข หรือฉันมีพลังในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ให้ความเชื่อใหม่เหล่านี้ ค่อยๆเติบโตและแผ่ขยายในจิตใจของคุณ รู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่เสริมสร้างตัวตนของคุณ ให้พลังงานใหม่นี้เติมเต็มทุกส่วนของชีวิตของคุณ ปล่อยให้ความเชื่อเก่าๆที่ไม่สนับสนุนคุณถูกชะล้างออกไป เหลือเพียงความเชื่อใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความหวัง และความกล้าหาญ คุณสามารถทำได้ทุกสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ ความสำเร็จและความมั่งคั่งอยู่ในมือคุณ เพียงแค่คุณเปิดใจรับพวกมัน ตอนนี้ ตั้งเจตนารมณ์ทางการเงินใหม่ ในขณะที่จิตใจของคุณเปิดกว้าง และพร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ขอให้คุณตั้งเจตนารมณ์ทางการเงินใหม่ ให้กับตัวคุณเอง นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการบรรลุด้านการเงินในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง การสร้างความมั่นคงทางการเงิน หรือการมีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ จินตนาการถึงตัวคุณที่ประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ มองเห็นตัวคุณที่มีความมั่งคั่งและความสุข ในแต่ละมิติของชีวิต ให้ความตั้งใจนี้ซึมซาบเข้าสู่จิตใจของคุณ ให้มันเป็นแสงสว่างที่นำทางคุณไปสู่การกระทำและการตัดสินใจที่สอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณ รู้สึกถึงพลังแห่งความตั้งใจที่กำลังหล่อเลี้ยงจิตใจและร่างกายของคุณ ให้มันกลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจและแข็งแกร่ง คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างชีวิตที่คุณต้องการ เพียงแค่ตั้งใจและลงมือทำอย่างมุ่งมั่น และไม่ย่อท้อ ตอนนี้เตรียมตัว การตื่นตัว และเตรียมตัวสำหรับการดำเนินชีวิต ให้คุณค่อยๆนำความสนใจกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ หายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่กำลังไหลเวียนในร่างกายของคุณ ค่อยๆ ขยับนิ้วมือ นิ้วเท้า และขยับร่างกายเบาๆ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการดำเนินชีวิตต่อไป เมื่อคุณพร้อม ค่อยๆ ลืมตาขึ้น และรู้สึกถึงพลังงานใหม่ที่คุณได้รับจากการฝึกสมาธิครั้งนี้ จำไว้ว่าความเชื่อใหม่และเจตนารมณ์ที่คุณตั้งไว้ในวันนี้ จะอยู่กับคุณเสมอ คอยสนับสนุนให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ และความมั่งคั่งในทุกย่างก้าวของชีวิตขอบคุณตัวเองที่ได้ให้เวลานี้ในการเยียวยา และสร้างสรรค์ความเชื่อด้านการเงินที่ดีขึ้น ทุกสิ่งที่คุณได้ปลูกฝังในวันนี้จะกลายเป็นพลังงานในการสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และเต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริง ขอให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ ความกล้าหาญ และความรักต่อตนเอง คุณมีพลังที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการ พลังใหม่ในตัวคุณจะนำพาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ความเข้มแข็ง และความสำเร็จ